นี่ครับ ชายโทนในมาร์เก็ตครับ
วันนี้สีเสื้อใหม่ครั้งแรกไหมเนี่ยรู้ว่าใช้มากี่ไฟต์แล้ว
ไฟที่สอง
ไฟต์ที่สองนะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ร้อยเข้าหนึ่งปอนด์
ครับ
ไม่เคยชกกันนะซ้อมกับเสี่ยฟิวมากี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นะ เราเป็นมวยประเภท
แข้งซ้ายฝีมือครับ
นะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบ
ประชาถ่ายรูปเป็นไงสูสีไหม
สี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าครับ
รอบนี้คุมไหมเนี่ยกี่โลได้สามโลสี่โลได้ไหมประมาณนั้นนะรถชกมวยเบ็ดเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณหกสิบกว่าครับ
หกสิบกว่าสามไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ชนะน็อกหนึ่งครับแพ้แพ้น็อกหนึ่งครับแล้วก็ชนะคะแนนครับ
เออ วันนั้นร้อยเท่าไหร่ล่าสุด
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยวันนั้นปล่อยน่าจะร้อยสามสิบกว่ามั้งแต่วันนี้ก็คือเข้าเข้าเวทตัวเองเลยนะอ่ะฝากไปขับหน่อยคนจังหวัด
ครับ วนครับ
ฝากไปขับเชียร์หน่อยวันนี้กูเอกด้วย
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเค ขอให้โชคดีน้องชายอ่าไปมาดูคู่เอกนำรายการครับอ้าวแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
ครับผมเก่งสยามศิษย์บอลสกลครับ
วันนี้ร้อยได้เราได้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะ
ครับ
เขาร้อยยี่สิบเอ็ดไม่เคยชกกับเขานะ
ยังครับ
ชายโทนนะเมื่อเช้าถ่ายรูปเป็นไงบ้างสูสีไหม
เท่ากันครับ
ก็เท่ากันนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
เพชรยินดีครับ
เพชรยินดีมาซ้อมมากี่วันรอบนี้
สิบวันครับ
สิบกว่าวันเราเป็นไงฝีมือเรื่องมวยหมัด
ฝีฝีมือครับ
ฝีมือเราชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้
สามสิบกว่าครั้งครับ
สามสิบกว่าครั้งนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ ปีนี้อายุสิบแปดครับ
ล่าสุดเป็นไงวันนั้นวันนั้นชกที่นี่ไหมวันนั้น
ครับ
วันนั้นเป็นไง
เสมอครับ
เสมอกันไหมนะ
เทวดาเล็กครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่อะ
วันนั้นร้อยสามสิบครับ
อันนี้ดีกว่านะไอ้นู้นไอ้นู้นปล่อยๆมาชกไอ้นี่คือถือว่าน้ำน้ำหนักตัวเองไหม
อันนี้น้ำหนักเรา
คุมกี่โลได้สามสี่โลได้ไหม
สี่โลครับ
แล้วก่อนหน้านี้สองไฟต์ก็คือเป็นไง
ชนะน็อกรวดครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ยตัวนี้
เอ่อสิบครับ
สิบกว่าไฟต์แล้วนะมามามาเสมอไฟต์นึง
ว่าไป ครับ
เอาละเป็นคนจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
เอาฝากไฟขับเชียร์นะครับ
ครับฝากพี่น้องชาวเอ็ดช่วยเป็นกำลังใจเก่งสามด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอชุด.